ตายแน่ตายแน่ตายแน่ไปแล้ว โอ้หายเนาะอย่าเพิ่งตายได้ แอลปีใหม่ก่อน ไปฟังตายแน่ตายแน่ไป เล่นตายแน่ตายแน่ไปได้เลย แอลปีใหม่ก่อน โอ้เปล่า สูงริบหลิ่ว เขาดูเขา ขึ้นเอาลูกมันแล้ว ใบหล่นทิ้งเกลื่อนกาดมันก็ไม่เอาขึ้น ไม่มีความรับผิดชอบ จิตใต้สำนึกดีๆไม่เกิดขึ้นเลย แทนที่มันจะเก็บใบที่มันหล่นลงน้ำขึ้นไว้ มันก็เอาลูกไปหายแซบ โอ้ย นิสัยไม่ดีเลย ความรับผิดชอบที่ดีจิตใต้สำนึกดีๆไม่มีเลย จะให้เก็บขึ้น เราเห็นแล้วเรา ไม่ปลื้มเลย นิสัยไม่ดี นะสภาพแวดล้อมเละตุ้มเป๊ะนี่ เพียวจุดนี้ เป็นกุศลบุญ ให้ได้เป่งได้ใสวันนี้ โอเคครับ โอ้ไก่เราได้ยินเสียงไก่ ฮ้องตุกกักกักกัก นะสมอนแคท ไปไหนมาเอง ไปไหนมาลูกมา นี่มา ข้าไม่ได้อาหารมานะ หานี่อ่ะ อุ้ยทำไมหันหลังให้กันงั้น อะโอ้ข้าไม่ใช่ชอบทางหลังนะเฮ้ยข้าชอบทางหน้านะเฮ้ย หันหน้ามา มอนแคท หันหน้ามาลูกมา มา หันหน้ามา <laughs> ไปเอาอาหารไป ไปเร็วอาหารเร็ว อาหารเนาะอาหารเนาะเดี๋ยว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  อาหาร จะข้าให้ ข้าไม่ได้เตรียมมา รอแป๊บหนึ่ง